สุดยอด โมเมชนะ 8 นัดรวดบุกถล่มย้ำแค้นพ่อใหญ่ IBK ร้อง 3-0 กลายเป็นเกมที่แฟนวอลเลย์เกาหลีและแฟนวอลเลย์ไทยพูดถึงกันอย่างคึกคัก เพราะไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันที่ขาดลอยเท่านั้น แต่ยังเป็นภาพของสาวไทยที่ลงสนามอย่างมั่นใจ เล่นกันแบบสนุกมุ่งมั่น และเต็มไปด้วยเสน่ห์ทั้งในเรื่องฝีมือและบุคลิก จนคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีจำนวนมากหลั่งไหลมาชื่นชมว่า ทั้งเก่งทั้งน่ารัก โดยเฉพาะโมเมที่กำลังฟอร์มร้อนแรงสุดๆ จากการพาทีมคว้าชัยชนะ 8 นัดรวดแบบสุดยอด บรรยากาศก่อนแข่งเต็มไปด้วยความคาดหวัง หลายคนมองว่าการเจอกับ IBK ไม่ใช่งานง่าย แม้ประวัติการเจอกันที่ผ่านมาสาวไทยจะเคยสร้างบาดแผลสำคัญเอาไว้ แต่ในเกมระดับนี้ทุกแมตช์คือการพิสูจน์ใหม่หมดทว่าทันทีที่เสียงนกหวีดเริ่มดัง โมเมและเพื่อนร่วมทีมก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพวกเธอไม่ได้มาแค่ เอาชนะ แต่ตั้งใจจะย้ำแค้นให้ชัดเจนอีกครั้งด้วยสกอร์ที่ไม่มีช่องว่างให้คู่แข่งได้หายใจ เซตแรกเริ่มต้นด้วยจังหวะบุกที่ดุดันของสาวไทย บอลแรกนิ่งเซตเตอร์คุมจังหวะได้ดีทำให้การกระจายบอลไปยังหัวเสากลางและโค้งหลังมีความหลากหลายโมเมใช้จุดเด่นเรื่องการอ่านจังหวะบล็อกคู่แข่ง ตีโค้งหนีบล็อกบ้าง ตบน้ำหนักบ้าง และกดหนักๆเป็นระยะทำให้แนวรับของ IBK ปั่นป่วนตั้งแต่ต้นเกมคะแนนค่อยๆไหลไปฝั่งทีมของโมเมแบบต่อเนื่อง แฟนเกาหลีที่ดูถ่ายทอดสดต่างคอมเมนต์ในโซเชียลว่า โมเมเล่นอย่างมั่นใจมากท่าทางไม่เกรงเลยแถมเวลาทำแต้มได้ยังยิ้มสดใสดูเป็นธรรมชาติจนคนดูเผลอตกหลุมรัก ส่วนเกมรับของสาวไทยในแมตช์นี้ก็เหนียวแน่นอย่างเหลือเชื่อ มีหลายจังหวะที่ดูเหมือนบอลจะตกลงพื้นไปแล้ว แต่ลิเบโร่และตัวรับอิสระของทีมยังพุ่งเซฟเอาไว้ได้แบบไม่น่าเชื่อ ท่ามกลางเสียงลุ้นของคนดูในสนามและหน้าจอ เมื่อลูกยากๆถูกเก็บขึ้นมาได้กลายเป็นจังหวะสวนกลับที่ทีมของโมเมใช้โอกาสเปลี่ยนเป็นแต้มได้บ่อยครั้ง สิ่งนี้ทำให้เซตแรกจบลงด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างขาด แฟนเกาหลีหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ทีมนี้สปิริตดีมาก เพราะไม่ยอมให้บอลตกง่ายๆเลย พอเข้าสู่เซตที่ 2 IBK พยายามเปลี่ยนแท็กติกทั้งการเสิร์ฟกดใส่ตัวรับบางตำแหน่ง เพื่อทำลายบอลแรกและเร่งเกมบุกให้เร็วขึ้นแต่สาวไทยภายใต้การนำของโมเมกลับยังคงใจเย็น ใช้ระบบทีมเวิร์คเข้ามาจัดการการเคลื่อนที่ในสนามของผู้เล่นไทยมีระเบียบชัดเจน ทุกคนรู้ตำแหน่งรู้หน้าที่ของตัวเองดีมากเมื่อบอลแรกเริ่มกลับมาอยู่ในมาตรฐาน เซตเตอร์ของทีมก็โชว์คลาสด้วยการเซตหลอกบล็อกบ้าง เปิดบอลเร็วบ้าง และดึงตัวบล็อก IBK ให้หลุดตำแหน่งทำให้หัวเสาและโค้งหลังมีช่องให้ทำคะแนนมากขึ้น โมเมในเซตนี้ถือว่าเด่นเป็นพิเศษ ทั้งจังหวะตบทะลุบล็อกและจังหวะบุกจากแถวหลังที่สร้างความประทับใจให้คนดู เธอไม่ได้มีดีแค่พลังการตบแต่ยังมีเซนส์ในการเลือกมุมและการใช้มือบล็อกฝ่ายตรงข้ามให้บอลออกหลัง ซึ่งเป็น skill ขั้นสูงที่แฟนวอลเลย์มองออกได้ชัด เวลาเธอทำแต้มสำคัญกล้องจะจับไปที่ใบหน้าของโมเมที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น บางครั้งเธอเฮร่วมกับเพื่อนบางครั้งก็แค่ยิ้มให้กำลังใจกันในสนาม ภาพเหล่านี้ยิ่งทำให้แฟนเกาหลีหลายคนไปคอมเมนต์ว่า ผู้เล่นไทยคนนี้ทั้งเก่งทั้งดูเป็นมิตร เกมรับแถวหลังของสาวไทยในเซตนี้ยังคงโดดเด่น มีหลายจังหวะที่บอลพุ่งแรงจากตัวรุกของ IBK แต่ก็ยังถูกเก็บขึ้นมาได้ทำให้รูปเกมของไทยไม่เสียจังหวะง่ายๆ การสลับเปลี่ยนตัวผู้เล่นระหว่างเซตก็มีจังหวะเหมาะสม โค้ชกล้าที่จะปรับเกมโดยไม่ลังเล เมื่อเห็นว่าคู่แข่งเริ่มจับทางได้ ก็เปลี่ยนรูปแบบการบุกให้ต่างออกไป สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมของทีมในระดับสูง ทั้งในแง่สภาพจิตใจและแผนการเล่น ผลคือเซต2ทีมของโมเมก็ยังปิดจบได้อย่างสวยงาม นำห่างไป 2-0 แบบที่แฟนๆรู้เลยว่าคู่แข่งเริ่มกดดันอย่างหนัก เข้าสู่เซตที่ 3 ซึ่งกลายเป็นเซตชี้ชะตาว่าจะเป็น 3-0 แบบย้ำแค้นหรือไม่ IBK พยายามฮึดสู้ครั้งใหญ่เปลี่ยนตัวเสิร์ฟเปลี่ยนตัวจัดเกมรุกและใช้เสียงเชียร์ในสนามมาหนุน แต่โมเมและเพื่อนร่วมทีมกลับยิ่งเล่นด้วยความนิ่งและมั่นใจมากกว่าเดิม การ control อารมณ์ในสถานการณ์ที่คู่แข่งพยายามเร่งเครื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่สาวไทยกลับทำได้ดีมากพวกเธอไม่หัวร้อนไม่เล่นผิดพลาดเองง่ายๆยังคงยึดระบบเกมและสื่อสารกันตลอดเวลาในสนาม โมเมในเซตสุดท้ายนี้มีจังหวะตบที่เรียกเสียงฮือฮาได้หลายครั้ง บางลูกเธอกดเต็มแรงจนแนวรับของ IBK รับไม่ทันบางลูกใช้ลูกฉลาดตีเบาๆลงช่องว่างในแดนคู่แข่งแสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้พึ่งพาแต่พลัง แต่ยังใช้สมองและการอ่านเกมมาผสมกันอย่างลงตัว แฟนเกาหลีจำนวนมากที่คอมเมนต์ภายหลัง บอกกันว่าผู้เล่นไทยหมายเลขนี้เล่นครบเครื่องมาก พร้อมทั้งชมว่าเวลายืนเรียงแถวหรือให้สัมภาษณ์เธอก็ยิ้มแย้ม ดูเป็นมิตรทำให้ภาพลักษณ์ของเธอไม่ได้มีแค่คำว่า นักกีฬาเก่ง แต่กลายเป็นนักกีฬาที่ทั้งเก่งและน่ารัก เมื่อเกมดำเนินมาถึงช่วงท้ายเซต คะแนนเริ่มไหลไปทางทีมของโมเมอย่างชัดเจน การประสานงานหน้าเน็ตระหว่างตัวบล็อกกับตัวรุกหัวเสา มีจังหวะบล็อกเดี่ยวและบล็อกคู่ที่ทำได้อย่างสวยงาม สร้างความกดดันให้ IBK จนเริ่มผิดพลาดเองบ่อยขึ้นทั้งการตีออกการเสิร์ฟเสียและการรับบอลแรกที่หลุดเป้าช่วงท้ายเกมแฟนๆหลายคนแทบจะมั่นใจแล้วว่าผลคงไม่ต่างไปจากชัยชนะในนัดก่อนก่อนที่สาวไทยเคยย้ำแค้นมาแล้วและสุดท้ายก็เป็นไปตามคาดเมื่อแต้มปิดท้ายตกเป็นของโมเมและทีม ปิดแมตช์ด้วยสกอร์ 3-0 แบบไร้ข้อกังขากลายเป็นการชนะ 8 นัดรวดที่สวยงามและน่าจดจำ หลังจบเกมสื่อและแฟนวอลเลย์บอลเกาหลีเริ่มถกกันอย่างจริงจังถึงความแข็งแกร่งของสาวไทย หลายคอมเมนต์บอกว่าทีมจากไทยพัฒนาขึ้นทุกปีทั้งเรื่องฟิตเนสความเข้าใจเกมและการทำงานเป็นทีมบางคนถึงขั้นบอกว่า เวลาเจอทีมไทยไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นเกมง่าย แถมยังมีมุมมองด้านบวกเรื่องบุคลิกของนักกีฬาไทยที่มักจะยิ้มแย้ม ทักทายแฟนๆถ่ายรูปลงภาพน่ารักน่ารักในโซเชียลยิ่งทำให้แฟนเกาหลีรู้สึกผูกพันกับทีมนี้มากขึ้น หนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงมากคือเสน่ห์ของสาวไทยที่ทั้งเก่งและน่ารัก ไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตาแต่รวมถึงภาษากายการแสดงออกและมารยาทในสนามเช่นเวลาแต้มหลุดเวลาโดนบล็อกหรือเวลาทำผิดพลาดพวกเธอไม่แสดงอารมณ์หงุดหงิดออกมาให้เห็นชัดเจน กลับยกนิ้วโป้งให้กำลังใจกันตบมือปรบไหล่และหันมาคุยกันอย่างใจเย็นเพื่อแก้เกม ภาพเหล่านี้ชนะใจแฟนบอลได้ไม่แพ้ลูกตบแรงๆเลยทีเดียว ในมุมของโมเมเองการพาทีมชนะ 8 นัดรวดไม่ใช่แค่เรื่องฝีมือส่วนตัว แต่สะท้อนว่าพวกเธอซ้อมหนักและมุ่งมั่นแค่ไหน เบื้องหลังความสำเร็จคือการฝึกซ้อมที่ต่อเนื่อง การวิเคราะห์เกมคู่แข่งอย่างละเอียด และการเรียนรู้จากจุดอ่อนของตัวเองในแต่ละแมตช์ เธอและเพื่อนร่วมทีมรู้ดีว่าการเล่นในลีกหรือทัวร์นาเมนต์ที่มีทีมแข็งๆเต็มไปหมดนั้นต้องใช้ทั้งร่างกายและสมองผสมกัน ไม่ใช่แค่ตบให้แรงอย่างเดียวแต่ต้องมีการวางหมากในทุกแต้ม อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนเกาหลีชื่นชมสาวไทยคือความเคารพในเกมและในคู่แข่ง แม้จะชนะขาดถึง 3-0 และเป็นการย้ำแค้นทีมใหญ่แต่ไม่มีท่าทีเยาะเย้ยหรือแสดงความสะใจเกินพอดี กลับกันนักกีฬาไทยยังเข้าแถวจับมือทักทายและแสดงความขอบคุณต่อแฟนๆทั้งไทยและเกาหลีที่เข้ามาชมเกม การแสดงออกแบบนี้ทำให้ชื่อเสียงของนักกีฬาไทยในสายตาต่างชาติยิ่งดีขึ้นไปอีก หลายคอมเมนต์ชมว่าทีมไทยเล่นด้วยหัวใจที่สวยงาม แน่นอนว่าในโลกออนไลน์หลังจบเกมก็เต็มไปด้วยไฮไลท์ทั้งจังหวะตบสุดโหดของโมเมจังหวะเซฟบอลสุดเหลือเชื่อของเพื่อนร่วมทีม และมุมกล้องที่จับรอยยิ้มของสาวไทยในช่วงพักเกม คลิปเหล่านี้ถูกแชร์ไปทั่วทั้งในหมู่แฟนไทยและแฟนเกาหลี รวมไปถึงแฟนวอลเลย์ชาติอื่นที่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ บางคนบอกว่าดูแล้วรู้สึกได้ถึงพลังบวกจากทีมนี้ ทั้งในแง่ความมุ่งมั่นในสนามและพลังเสน่ห์นอกสนาม เมื่อมองไปข้างหน้าการที่โมเมพาทีมชนะ 8 นัดรวดและย้ำแค้น IBK แบบขาดลอย 3-0 ทำให้แฟนๆเริ่มคาดหวังมากขึ้นว่าเธอและทีมจะไปได้ไกลแค่ไหนในฤดูกาลนี้ สื่อบางสำนักพูดถึงโอกาสการลุ้นตำแหน่งหัวตารางหรือการไปลุยในรอบสำคัญสำคัญของทัวร์นาเมนต์ใหญ่ในขณะที่แฟนบอลไทยจำนวนมากก็เริ่มติดตามลีกนี้มากขึ้น เพราะอยากเห็นสาวไทยและโมเมเล่นทุกแมตช์ไม่พลาดแม้แต่เกมเดียว สิ่งที่น่าจับตามองคือโมเมจะรักษาฟอร์มอันร้อนแรงแบบนี้ได้ต่อเนื่องแค่ไหน เพราะการชนะ 8 นัดติดย่อมทำให้คู่แข่งเริ่มจับทาง เริ่มศึกษาวิธีการเล่นของเธอและทีมอย่างละเอียด แต่จากสิ่งที่เราได้เห็นในเกมย้ำแค้น IBK ครั้งนี้ก็น่าจะเชื่อได้ว่าพวกเธอมีทั้งศักยภาพและหัวใจที่แข็งแกร่งพอที่จะปรับตัวและพัฒนาต่อไป ไม่ว่าจะเจอแรงกดดันหรือความคาดหวังมากเพียงใด ในท้ายที่สุดเกมนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดาแต่เป็นเหมือนคำประกาศว่าสาวไทยพร้อมแล้วที่จะยืนในระดับแถวหน้าของลีกและเวทีนานาชาติ โมเมได้พิสูจน์ให้เห็นว่าตัวเองไม่ใช่แค่ดาวรุ่งชั่วคราว แต่เป็นผู้เล่นที่มีของครบทั้งฝีมือความมั่นใจและบุคลิกที่น่าจดจำส่วนคอมเมนต์จากแฟนเกาหลีที่บอกว่าสาวไทย ทั้งเก่งและน่ารักก็เป็นเหมือนเหรียญอีกด้านหนึ่งของความสำเร็จ ที่ไม่ได้เกิดจากสกอร์บนสกอร์บอร์ดเท่านั้น แต่เกิดจากหัวใจและทัศนคติที่สวยงามของพวกเธอด้วย ชัยชนะ 3-0 ที่ย้ำแค้นพ่อใหญ่ IBK และสถิติชนะ 8 นัดรวดของโมเมในครั้งนี้จึงกลายเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์เล็กๆที่แฟนวอลเลย์จะไม่มีวันลืมและอาจเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ในอนาคตของเธอและทีมสาวไทยบนเวทีระดับโลก